สร้างรายได้หลักหมื่นบาทต่อเดือนทำได้ง่ายๆ BC House Real Estate สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีวิธีการสร้างรายได้หลักหมื่นบาทต่อเดือนมาฝาก นั่นก็คือการเป็นตัวแทนหรือเป็นนายหน้าของ BC Group นั่นเองค่ะ ตอนนี้ BC Group เราเปิดรับนายหน้าหรือตัวแทนขาย เนื่องจากตอนนี้ธุรกิจของเรากำลังเติบโตและขยาย เราต้องการตัวแทนหรือนายหน้าเข้ามาเป็นตัวแทนขายของเราสำหรับผลิตภัณฑ์ของ BC Group ที่เราเปิดรับตัวแทนหรือนายหน้าอยู่จะมี 2 อย่าง นั่นก็คืออันแรกโกดังเก็บสินค้าให้เช่าสำหรับโกดังเก็บสินค้าให้เช่าของเราอยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ เรามี 2 โครงการสามารถทำสัญญาได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวสำหรับตัวแทนหรือนายหน้าตัวแทนขายโกดังของเราเราให้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง 3 เดือนกันเลยค่ะ ใครที่สนใจก็ขอข้อมูลเข้ามาได้นะคะสำหรับสินค้าตัวที่ 2 นั่นก็คือบ้านน็อคดาวน์หรือบ้านสำเร็จรูปสำหรับสินค้าบ้านน็อคดาวน์หรือบ้านสำเร็จรูปของเราเป็นสินค้าดีมีคุณภาพโปรโมชั่นดี แบบสวยสไตล์สวยรับรองว่าขายง่ายแน่นอนสำหรับบ้านน็อคดาวน์เราให้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึงหลังละ 10,000 บาทเลยสำหรับใครที่สนใจเป็นตัวแทนนะคะ สามารถสมัครเข้ามาได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น ย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น รับทุกพื้นที่นะคะ ไม่จำกัดรับทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ใครที่สนใจเป็นตัวแทนหรือเป็นนายหน้าของบ้านน็อคดาวน์สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลย เรามีทีมงาน support ให้นะคะ มี Material Support ให้แค่แนะนำลูกค้าส่งเข้ามาให้ทางเราแค่นี้ก็ได้รับคอมมิชชั่นหลักหมื่นต่อเดือนแล้วค่ะ ใครที่สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยค่ะ